ภายหลังจากที่ธัญญ่าธัญญาเรศนะครับได้ทำการประกาศผ่านโซเชียลมีเดียที่ทำให้แฟนๆและก็เพื่อนในวงการนั้นถึงกับสะดุ้งกับแคปชั่น ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ครับที่เป็นการประกาศขอลดความสัมพันธ์กับสามีอย่างเป๊กสัณชัยอย่างเป็นทางการหลังจากที่ทั้งคู่นั้นครองสถานะคู่สมรสกันมานานถึงสองทศวรรษด้วยกันเพราะเกิดจากปัญหานอกใจครับมาพร้อมกับข้อความที่ระบุเอาไว้นะครับบอกว่าลดสถานะเป็นแค่พ่อกับแม่ของลูกนะคะลูกไม่ติดอะไรร่วมงานกันได้เหมือนเดิมค่ะแน่นอนว่าทันทีที่มีการโพสต์ออกไปแบบนั้นนะครับก็ทำเอาชาวเน็ตนั้นพากันคาดเดาไปต่างๆนานาว่าใครกันที่ทำให้คู่ของธัญญาและก็พี่เป๊กเนี่ยต้องยุติความสัมพันธ์ลงหนึ่งในนั้นที่ถูกจับตามองและก็ถูกโฟกัสอย่างมากตอนนี้ก็คือดิวอริสราครับที่โดนจับตาว่าเป็นมือที่สามหรือไม่จนกระทั่งธัญญ่าธัญญาเรศเนี่ยนะครับได้มีการออกมาชี้แจงผ่านทางไลฟ์สดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบกับดิวอริสราบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับดิวนะคะไม่เกี่ยวข้องกันเลยน้องดิวเป็นคนน่ารักมากค่ะมันเป็นเรื่องของเราสองคนปัญหาครอบครัวเป็นเรื่องปกติค่ะไม่เกี่ยวอะไรกับดิวเลยค่ะซึ่งแน่นอนว่าเหมือนจะจบครับแต่ว่าก็ยังไม่จบนะฮะแล้วทางดิวอริสราเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวด้วยนะครับบอกว่าปรไม่ได้โกรธหรือว่าถือสาอะไรนะแค่ดิวเนี่ยอยากใช้โอกาสนี้แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวในมุมมองที่มีต่อคนแล้วก็สังคมรอบตัวเรานะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตคนเราพอผ่านเหตุการณ์ร้ายๆหนักๆมาเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นอะไรทั้งบทเรียนที่สอนเราสิ่งที่ต้องแก้ไขปรับปรุงและสิ่งที่มีค่าสำหรับชีวิตเรานะครับซึ่งบนเหตุการณ์ร้ายๆของดิวในมุมดีๆดิวก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วดิวก็ยังมีพี่ๆหรือว่าใครๆที่เป็นตัวจริงและก็ยังอยู่ในชีวิตหรือคนที่เขาให้โอกาสและก็ยื่นมือมาช่วยเหลือก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็บอกต่อว่าคือโลกมันไม่ได้โหดร้ายแล้วก็ยังมีมุมน่าอยู่กว่าที่ใครๆเนี่ยอาจจะมองเป็นแง่ลบไปหมดดังนั้นการที่เราจะอยู่แบบมีความสุขแล้วก็เป็นคนคิดบวกบ้างมันก็จะดีต่อใจเราเองไม่ใช่อะไรแล้วก็บอกว่าจากประสบการณ์ของคนที่หลายคนที่เดินจากไปและก็ยังมีหลายคนที่ยังอยู่ในชีวิตดังนั้นถึงคอมเมนต์การละครนะครับอย่าเอาความคิดที่คิดถึงคนอื่นว่าเขาจะเป็นแบบนั้นแบบนี้มาทำให้ความดีของคนดีๆเขาต้องเลอะเทอะแบบพวกคอมเมนต์ที่มีความคิดเลอะเทอะเลยนะฮะแล้วก็บอกว่าเรื่องบางเรื่องไม่ใช่เรื่องของตัวเองยิ่งเป็นเรื่องของคนอื่นการไม่แสดงความคิดเห็นนั่งดูและใช้ชีวิตของเราทำชีวิตของเราให้ดีจริงๆแล้วมันก็ดีต่อตัวเราเหมือนกันนะอยู่นะครับแน่นอนว่ายังไม่จบครับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะชาวเน็ตเนี่ยยังมีการสร้างแชทปลอมขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดิวเนี่ยเป็นมือที่สามให้ได้จนกระทั่งเรื่องนี้ไม่สามารถปล่อยไว้ได้ดิวเองก็ได้มีการส่งทนายความนะครับแจ้งเอาผิดกับกลุ่มนี้แล้วครับด้านทนายเอี้ยงเนี่ยก็ได้มีการเผยนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยตนได้รับมอบหมายจากดิวอริสราเพื่อที่จะให้เข้ามาแจ้งความดำเนินคดีจากกรณีที่มีประเด็นส่วนบุคคลของเป๊กสัณชัยและก็คุณธัญญ่าธัญญาเรศครับแล้วก็รวมถึงดิวอริสราด้วย ก็ออกมาชี้แจงยืนยันก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นส่วนตัวที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวระหว่างเป๊กกับธัญญาแต่ว่าปรากฏว่าไม่มีผู้ใช้ TikTok ครับคุณผู้ชมอย่างน้อยเนี่ยประมาณสิบบัญชีมีการตัดต่อข้อความแชทในลักษณะเชิงชู้สาวกล่าวอ้างว่าดิวเนี่ยนะครับเป็นมือที่สามระหว่างเป๊กแล้วก็คุณธัญญานั่นเองครับซึ่งความจริงแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเช่นข้อความบอกว่าไปเชียงใหม่เมื่อไหร่รักมากที่สุดนะครับรวมทั้งยังมีการนำคลิปการไลฟ์สดของดิวอริสรานะครับมาร่วมไลฟ์กับเป๊กสัณชัยด้วยและก็อีกหลายคนนะครับที่กล่าวอ้างทำให้สังคมเข้าใจผิดว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันซึ่งข้อความกับคลิปเหล่านี้เนี่ยไม่เป็นความจริงและเป็นการตัดต่อทั้งข้อความกับคลิปนะครับที่ทำให้บุคคลภายนอกเข้าใจผิดในข้อเท็จจริงคิดว่าเป็นแชทข้อความจริงๆจนนำมาสู่การแสดงความคิดเห็นต่างๆนานามากมายแล้วก็ทำให้ดิวอริสรานั้นได้รับความเสียหายนะครับทางดิวอริสราเองเนี่ยก็ได้มีการมอบอำนาจให้ตนเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งสามารถรวบรวมผู้ใช้ TikTok ได้เนี่ยลักษณะการแชร์คลิปบิดเบือนข้อมูลได้ประมาณสิบกว่าบัญชีที่เชื่อว่าเป็นต้นตอที่บิดเบือนตัดต่อข้อมูลจนทำให้เกิดความเสียหายและก็สร้างความเข้าใจผิดให้กับสังคมและนำหลักฐานดังกล่าวนั้นมาแจ้งความเอาผิดกับพนักงานสอบสวนในข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยหวังให้ตำรวจนั้นได้มีการประสานงานกับตำรวจไซเบอร์ร่วมกันสืบเสาะหาผู้ใช้งานบัญชีผู้ใช้เหล่านี้นะครับว่าเป็นใครซึ่งถึงแม้ว่าผู้ใช้บัญชีเหล่านั้นเนี่ยบางบัญชีเข้าข่ายเป็นอวตารก็สามารถที่จะตามได้เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังบอกว่ามีบัญชีที่เข้าข่ายทำความผิดแบบนี้เนี่ยอีกมากกว่านี้โดยจะมีการดำเนินทยอยรวบรวมแล้วก็นำมาแจ้งความต่อไปนั่นเองครับหากย้อนไปก่อนหน้านี้ครับทางด้านของดิวอริสรานั้นก็ได้มีการเล่านะครับวันที่เป๊กสัณชัยโทรหาช่วยเหลือในวันที่เจอมรสุมชีวิตในรายการคนละเป๊กทาง YouTube คนละเป๊กนะครับคุณผู้ชมโดยเป๊กสัณชัยและก็ธัญญ่าธัญญาเรศเนี่ยได้มีการชวนดิวอริสรานะครับมาพูดคุยอัปเดตชีวิตซึ่งในช่วงหนึ่งธัญญาเองก็ได้มีการถามถึงวันที่เป๊กโทรหาดิวเพื่อที่จะช่วยเหลือวันที่เจอมรสุมชีวิตว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับด้านเป๊กเนี่ยก็เล่าว่ารู้จักกับดิวเนี่ยมานานมากตั้งแต่สมัย อาร์ พี เอ็ม ดิวบอกว่ารู้จักกันเกินสิบปีเพราะว่าตอนนั้นคบกับพี่ไผ่ลิกอยู่นะครับก็คือคบกันมาเนี่ยเก้าปีกับพี่ไผ่ลิกสนิทกันมานานเป๊กพูดต่อนะครับว่าเป็นเหตุผลที่คนอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าทำไมพี่ถึงรักแล้วก็ถึงช่วยดิวแล้วก็คุณธัญญาเนี่ยนะครับก็ถามนะครับว่ามีคนถามว่าพี่เป๊กเนี่ยช่วยใช้หนี้ให้ดิวหรอด้านเป๊กบอกนะครับว่าพี่ก็ให้ดิวเนี่ยมาช่วยเหลือตัวเองด้านดิวก็ได้มีการเสริมขึ้นมานะครับบอกว่าก็คือช่วยให้เราเนี่ยยืนขึ้นได้นอกจากนี้เป๊กสัณชัยก็ยังได้เล่าต่อบอกว่าตอนที่คุยกับดิวตอนนั้นเนี่ยอยู่จังหวัดกำแพงเพชรได้มีการคุยกับไผ่ลิกนะครับบอกว่าตายแล้วไอ้ไผ่น้องมีปัญหาอย่างนี้แล้วเราจะคุยได้ไหมไผ่บอกว่าให้พี่โทรได้เลยด้านดิวก็ได้มีการเล่าต่อนะครับบอกว่าเวลาพอเราเกิดเรื่องเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะโทรไปขอความช่วยเหลือจากใครหรอกนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าพอเป็นข่าวปุ๊บเนี่ยเราก็กลัวคนเขาจะขยาดเรานะครับแต่สำหรับพี่เป๊กเนี่ยพี่เป๊กโทรหาหนูเองบอกว่าดิวเดี๋ยวพี่ช่วยตอนนั้นดิวอยู่ไต้หวันแล้วนะครับแล้วเป๊กก็บอกต่อนะครับว่าตอนนั้นยังไม่ได้มีหนทางที่จะหาทางช่วยเลยตอนนั้นแค่คิดว่าเฮ้ยไผ่เราควรที่จะช่วยดิวหรือเปล่า ไผ่บอกว่าพี่ต้องช่วยนะก็รู้จักข่าวนะครับแล้วก็ธัญญาเนี่ยถามต่อนะครับว่าตอนที่พี่เป๊กโทรหาดิวเนี่ยดิวรู้สึกยังไงบ้างนะครับดิวบอกว่าตกใจไม่รู้ว่าจะมีใครกล้าที่จะวิ่งชนเพื่อที่จะมาแบบพี่ช่วยอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ไม่กล้าด้วยแล้วพอพี่เป๊กทักมาแกก็ไม่ใช่แค่โทรมาหาเรานะครับแล้วดิวก็บอกนะครับว่าพี่เป๊กเป็นคนไวมากแกจัดแจงบอกเลยว่าดิวทำแบบนี้นะแบบนั้นนะด้านเป๊กสัณชัยเองก็ได้มีการเสริมต่อนะครับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยย่าจำได้ไหมที่เราคุยกับดิวขอดังนั้นที่ยังไม่รู้นะครับว่าจะให้ดิวเนี่ยทำผลิตภัณฑ์ธัญญาพูดว่าตอนแรกเนี่ยคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กเป๊กพูดต่อนะครับว่าเรานัดเจอกันก็คือ สามสี่ ทีก็ไม่ได้เจอกันสักทีด้านดิวเองก็บอกนะครับว่าเราเคยคุยกันอยู่แล้วจะมาทำอะไรด้วยกันเป๊กก็พูดต่อว่าคนก็เลยคิดว่าเราเนี่ยไปช่วยดิวเรื่องอะไรไม่ใช่นะนะฮะแล้วธัญญาเองก็ได้มีการอธิบายเสริมนะครับบอกว่าเขาสนิทกันนานด้วยนิสัยของพี่เป๊กเป็นคนที่ถ้าเพื่อนสนิทน้องสนิทเขาจะชอบช่วยเหลืออยู่แล้วดิวบอกว่าใช่นั่นเองครับเรื่องงานก็เหมือนตามแบรนด์ทั่วไปที่มีพรีเซนเตอร์แล้วก็คอยโปรโมทนะครับแต่พอมันชะงักไปแล้วเนี่ยแล้วบวกกับมีเรื่องนี้พี่เป๊กเขาน่ารักกับดิวมากๆเขาก็หาหนทางช่วยทุกอย่างในทุกๆทางเกือบไม่รอดนะครับแล้วธัญญาเองก็ถามนะครับว่านอกจากพี่เป๊กแล้วเนี่ยมีใครช่วยดิวอีกหรือไม่นะครับด้านดิวเองก็บอกว่าหลักๆเนี่ยจะเป็นพี่เขาอย่างพี่ไผ่เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยบอกพี่เป๊กว่าถ้าพี่ช่วยดิวผมติดหนี้บุญคุณพี่คือเขาก็ช่วยดิวนะครับแต่ก็มีคนอื่นด้วยแต่หลักๆเนี่ยเปิดตัวก็คือพี่เป๊กเลยนะครับแล้วเป๊กสัณชัยเองก็ได้มีการเสริมต่อนะครับบอกว่ามันหลายคนแหละดิวนะครับแล้วก็บอกว่ากว่าจะทำให้เป็นแบบนี้เนี่ยทั้งเมย์ทั้งธงนะครับทั้งใครต่อใครก็ให้โอกาสดิวหมดด้านดิวเองก็บอกนะครับว่าคือทุกคนเนี่ยเขาก็มีส่วนด้านพี่เป๊กก็ได้มีการเสริมต่อบอกว่าดราม่าว่ะอย่าไปพูดดีกว่านะครับแล้วก็ธัญญาเนี่ยถามว่าทุกคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าพี่เนี่ยเข้ามาช่วยเรื่องอะไรด้านเป๊กก็แซวนะครับว่านี่อยากรู้เองใช่ไหมด้านธัญญาเองก็บอกนะครับว่าอยากรู้เองแล้วคนดูก็อยากรู้ด้วยด้านเป๊กเองก็ได้มีการตอบนะครับบอกว่าคือดิวกับเราเนี่ยก็รู้จักกันอยู่แล้วนะแล้วน้องเนี่ยลำบากเราก็โอเคต้องช่วยเนี่ยแล้วธัญญาเนี่ยก็ถามว่าเป็นการไกล่เกลี่ยใช่ไหมซึ่งเป๊กก็บอกนะครับว่าพี่ไม่ได้ไกล่เกลี่ยด้วยแล้วดิวเองก็ได้มีการอธิบายนะครับบอกว่าไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ไกล่เกลี่ยเป๊กเนี่ยเล่าต่อบอกว่าก็มีการโทรถามว่าดิวเป็นไงอยู่ไหนทำอะไรเอาไงดีนะครับดิวเองก็มีการเสริมกลับมาบอกว่าแล้วบางตอนที่คุยพี่ไม่คุยแล้วนะพี่ไม่อยากร้องไห้ว่ะนะครับแล้วก็กดวางสายไปเลยก็คือปรึกษาจริงๆแล้วก็ระบายความทุกข์ด้วยเป๊กก็ได้มีการบอกนะครับว่าดิวเนี่ยก็เหมือนน้องที่เราสนิทวันหนึ่งน้องเป็นแบบนี้เราจะทิ้งยังไงเราก็คอยถามว่าดิวโอเคไหมด้านดิวเองก็บอกนะครับว่าพี่แกเองก็เป็นห่วงจริงๆนอกจากนี้เนี่ยดิวเองก็ยังได้มีการบอกต่อนะครับว่าตอนไปอยู่ไต้หวันเนี่ยสามเดือนเหมือนไปพักจากตรงนี้เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าอยู่ไทยต่อไปเนี่ยมันจะอยู่ไม่ไหวเพราะอยู่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากอยู่แล้วถ้าเราไม่ไปอยู่ไต้หวันไม่มีลูกเราจะไม่รอดไงเราก็เลยต้องไปอยู่ที่ที่มีลูกให้ใจแข็งแรงนั่นเองครับถามว่าร้องไห้ต่อหน้าลูกไหมดิวก็บอกนะครับว่าบ่อยมากพร้อมกับเสริมต่อบอกว่ามันมีหลายเหตุการณ์ที่ร้องไห้ต่อหน้าลูกแต่ลูกเนี่ยก็จะให้กำลังใจเราอย่างไซรัสลูกชายเนี่ยบอกว่ามามีโอเคไหม I am her นะทั้งที่ลูกเนี่ยยังไม่สามขวบเลยตอนนั้น และด้านเป๊กสัณชัยเนี่ยก็บอกครับว่าพี่ไม่ได้ช่วยเรื่องเงินอย่างเดียวนะ แล้วดิวเนี่ยก็บอกครับว่าพี่เป๊กเนี่ยช่วยเหลือทุกมิติ หาอาชีพให้ หาหนทางทำมาหากินให้ ยื่นจอบยื่นเสียมให้ แล้วก็จะบอกว่าดิวเนี่ยต้องทำนะ ต้องขยันนะ ต้องอย่างนี้อย่างนั้นนะ นอกจากนี้เนี่ยพี่เป๊กเองก็บอกนะครับว่าถ้าดิวมีแล้วเนี่ยดิวต้องให้คนนี้ก่อนนะ คือแนะนำน้องด้วยว่าอะไรคือสิ่งที่ทำแล้วถูกแล้วต้องด้วยนะครับ แล้วเป๊กเนี่ยก็บอกว่าอย่างเมย์ วาสนาแล้วก็ธงเนี่ยเขานิสัยดีมากนะ แล้วดิวก็บอกนะครับว่าเขาก็ผ่อนลงเพราะว่าพี่เป๊กเนี่ยคุยด้วยไงลำพังตัวเราเนี่ยไม่ได้มีศักยภาพมากพอให้ใครมาเชื่อเราแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าคุยกันตลอด ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ผิดใจอะไรกันแล้ว เข้าใจกันทุกอย่าง ส่วนเรื่องหนี้สินตอนนี้ลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง เพราะว่าในระหว่างทางเนี่ยเราก็เคลียร์ให้กับคนอื่นไปบ้างแล้วด้วยใน สาม เดือนนั้น แล้วก็บอกนะครับ แต่ว่ามันเหลือติดแค่ สอง คู่กรณี เราก็ค่อยเคลียร์ไป เรื่องฟ้องร้องตอนนี้เนี่ยทุกอย่างจบหมดแล้ว ถอนฟ้องหมดแล้วนั่นเองครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะฮะก็คือเรื่องราวของเป๊กสัณชัยกับดิวอริสรานะครับว่าความสนิทสนมเนี่ยรู้จักกันมานานมากกว่า สิบ ปีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันก็เลยจะต้องช่วยเหลือกัน และสุดท้ายเนี่ยดิวเองก็ไม่รอดที่จะตกเป็นเป้ามือที่สามของเป๊กกับธัญญาจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าพี่ธัญญาเองก็ออกมายืนยัน รวมถึงคลิปนี้เนี่ยนะครับพี่ธัญญาก็เป็นคนสัมภาษณ์ดิวเองด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่าน้องดิวเป็นเด็กที่น่ารักเรื่องที่หย่ากันหรืออะไรกันเนี่ยนะครับระหว่างคุณเป๊กสัณชัยกับธัญญาธัญญาเรศเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับดิวอริสราแม้แต่นิดเดียวนั่นเองครับดิวเองก็ยังเป็นน้องรักของเป๊กสัณชัยแล้วก็พี่ธัญญาอยู่นั่นเองครับ